สวัสดีค่ะ ช่องหนุ่มบ้านนา channel ค่ะ น้องคิว ไปไปคุณ น้องอีคิวมาเล่นโรงเรียนอันศูนย์เด็กเล็กเนาะค่ะ อีคิวสุดหล่อ หล่อตลอดกาล นั่นก็พ่อหวันเนาะค่ะ สวัสดีหน่อยสิ พ่อหวันก็อายกล้องเด้อเดี๋ยวนี้โอ้ย
อายกล้องยังได้สวัสดีครับ นอนเปมือ
นั่นกับแม่ตุ่นเนาะค่ะ แม่ตุ่นเพิ่นเฮ็ดแนวกินเนาะ
สบายมือบ่ได้ไปหยัง
ไม่ได้ไปใช้กุ้งอีกว่ะ
ได้อยู่ได้
ได้
กิโลนึงนี่ละมั้ง
กิโล5 ขีด
ได้โลครึ่ง บ่ค่อยถึกแล้วเนาะ สิไปไสเดี๋ยวนี้
มาเอาตะไคร้อยู่ข้างล่างนิ้ว
เอา ตะไคร้เจ้าของเบิดเอาเดี๋ยวนี้ อยู่ข้างเฮือนมองนี่แหม เพิ่นมาเอาตะไคร้เนาะค่ะ เอ็ดหยังกิน
อ่อมเอียน
อ้อมเอียน ยืนเบิ่งแต่ยายหลานเพิ่นก็ดี
โอ้ยติงคิงได้เสมอได้ แม่พักแต่ละนั่งตัว สามีตัว โลนไปหรือยัง
ยังครับเขายังไม่ได้ออกไปหาเอาบังนิวอยู่นี่
เบิ่งเต่ามันติดบ่คันบ่ติดก็บ่ได้ไปคนมันแจ้งคนเต่าติดก็บ่ได้คนมันแจ้งก็เรียกคนกับข้าว จะมา
จะไปกลนมันแซงเหรอมันนี่
โอ้ ยายตุนสิเป็นคนมันแซงกูจะไปท่อนไม้ปูนนั่นล่ะ
ทอนไม้อยู่ไส
อยู่หน้าเนี่ย
อ๋อ จะไปถอนไม้อยู่หน้าติ น้องนิวกินข้าวไปโรงเรียนเนาะค่ะ สวัสดีหรือยัง อีคิวก็กินข้าวพร้อมน้องนิวเนาะค่ะ
ค่ะ
กินปิ้งไก่ เอาข้าวใส่ด้วย กินเองใหญ่แล้ว เออ เอาข้าวใส่
อืม
แซ่บบ่น้องนิว ยิบไปมันสิตกเตียงลูก เอาข้าวใส่อยู่บ่ฮะ บ่ต้องหัวเวลากินข้าวหัน กินคำใหญ่ๆสิได้ใหญ่ไวๆ เอาข้าวใส่ด้วย เออ กินข้าว น้องนิวกับน้องอีคิวกินข้าวเนาะค่ะ น้องอีคิวนี่กินข้าวอิ่มบ่เป็นนะคะ แม่ไผกิน เพิ่นก็กินน้ำซุเทื่อค่ะ บ่ให้เพิ่นอ้วนก็อยู่บ่ได้เอาข้าวใส่เร็วๆ
บาย
ฟ้ากินลูกนะสวยโรงเรียนแล้ว น้องมากินข้าวนำอ้ายบ่มื้อนี้ มานะแม่ มากินทอดไก่นำอ้ายเร็วๆ ปิ้งไก่เร็วๆ เอาข้าวใส่ด้วย ย่ำให้มันแหลกๆซะก่อนค่อยอืน นี่เบิ่ง เอาข้าวนี่ อ่ำเบิดเลย เออ บ่แม่นสิกินคำ 2 เม็ด ถ่ายน้องอีคิวให้เบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นกินข้าวเนาะ น้องนิวก็กินข้าวไปโรงเรียนค่ะ มื้อนี้วันหยังนักเรียน แน่ไปโรงเรียนทุกวันยังบ่จักเลยว่ามื้อนี้วันหยัง
วันศุกร์
เออ อีคิวยังฮู้เลยมื้อนี้วันศุกร์ <laughs> โอ้ย คำบ่จกให้เพิ่น เพิ่นกินคำข้าวคำน้อยเนาะค่ะ กินเทื่อละ2เม็ดเนาะ
ป๋า
เอาข้าวใส่ เอาข้าวใส่ ปิ้งไก่
สองตัวนี้ไม่ถูกกันเลยกัดกันตลอด
<laughs> เลยให้กินคนละติ๊บคนละถ้วยบ่พ่อ
พี่ไก่คิว
เออ
ทำอะไรกัดกันอยู่ตลอดเลย
ตาเพิ่นก็มาเบิ่งหลานเพิ่นกินข้าวเนาะ
เจี๊ยบเอ้ยเจี๊ยบ
เออกินข้าวหมอนี่เอาข้าวใส่
อ้ำเบิดเลย
เอานี่ข้าว
อ้ำหมดเลย เร็วๆ หั่น เออ ย่ำให้ละเอียด
มันกินยังไง มัน
ปิ้งไก่กับแกงหน่อไม้
โอ้ จังได้ยังซื้อหน่อไม้มาแกงกิน
เอาเห็นมันหอมๆ ลองซื้อมาซิมเบิ่งซื่อๆ กินเนื้อมันพุ้นดา พุ้นดา เนื้อมันในถ้วยพุ้นดา เอาข้าวใส่
พี่
อ้ำบึบข้าวหั่น
ปิ้งไก่กับปิ้งพอลวกๆ
เอาข้าวใส่ หั่น ย่ำให้แหลกๆ ซะก่อนแม่จั่งอืน บ่แม่นสิอืนอืดอืนลืด
ไม่ปิ้งฮอดบ่ลวกย้อน ปิ้งไก่ก็ได้
มีแต่ผู้กินเก่งๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ